เอาละครับทุกคน หากท่านคือผู้มีสิทธิ์ที่มีสถานะ 1. ผู้เอาประกันภัย 2. ผู้รับผลประโยชน์ 3. ผู้มีสิทธิ์เรียกร้องในเงินสินไหมทดแทนที่ล่วงพ้นอายุความ หรือทายาทของบุคคลดังกล่าวข้างต้นแล้ว ฟังทางนี้ ผมมิสเตอร์กิฟต์แมนจะบอกขั้นตอนการรับเงินง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจ และดำเนินการได้ด้วยตัวเองเลยครับ เริ่มจาก 1. ให้ท่านกรอกแบบคำขอรับเงินสินไหมทดแทนล่วงพ้นอายุความ ตามแบบที่กองทุนประกันวินาศภัยกำหนด สามารถโหลดได้จากเว็บไซต์ของกองทุน หรือรับจากเคาน์เตอร์บริการของกองทุน และสำนักงานคปภ.แต่ละจังหวัด 2. จัดเอกสารระบุตัวตนและเอกสารที่เกี่ยวข้อง หนังสือแจ้งการนำส่งเงินของบริษัทเป็นต้น เช่น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านและอื่นๆ โดยสามารถเช็คเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกองทุนให้พร้อม 3. จากนั้นนำเอกสารทั้งหมดข้อ 1 และข้อ 2 ยื่นให้กองทุนประกันวินาศภัยได้เลยครับ โดยสามารถยื่นได้ 2 ทางคือ 1. ใส่ซองส่งทางไปรษณีย์จากหน้าซองถึงกองทุน 2. ยื่นตรงด้วยตนเองที่กองทุนประกันวินาศภัย หรือที่สำนักงานคปภ.จังหวัด 4. เมื่อกองทุนประกันวินาศภัยได้รับเอกสารและพิจารณาจ่ายเงินแล้ว กองทุนจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของท่านทันที เห็นไหมล่ะครับ ว่าการรับเงินสินไหมทดแทนที่ล่วงพ้นอายุความจากกองทุนประกันวินาศภัยนั้น ง่ายง่ายไม่เสียเวลาเดินทางและรวดเร็วมากอ้ออย่าลืม ท่านต้องส่งเอกสารให้ครบตามที่กองทุนกำหนด โดยค้นหาเพิ่มเติมได้ที่ www.gif.or.th นะครับ กองทุนประกันวินาศภัย เลขที่ 1010 อาคารชินวัตรทาวเวอร์ 3 ชั้น 15 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 โทรศัพท์ 027911444 ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ของกองทุน www.gif.or.th หรือผ่านการสแกน QR Code นี่นะครับ